สวัสดีครับสวัสดีวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้หอยก้อยได้ยังมาแน่ครับมื้อนี้
มือได้แม่ทองมากค่ะ
กับกล้วยผูรอตัวนึงนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้แม่ท้องสูงลำเนี่ยหอยก้อยนี่
สูงร้อยอ่าสี่สิบห้าค่ะ
โอ้ได้รู้มาได้จักตัวครับนี่
ทองตัวที่สามค่ะในทอง
อ๋อท้องตัวที่สามนะครับเนาะ
ค่ะ
ท้องก็พอได้หอยก้อย
เอ่อทองก็พอดาวของยิงเจริญฟาร์มค่ะ
ท้องก็พอดาวยิงเจริญฟาร์มนะครับเนาะ
จ้าของอันฟาร์มยิงยิงเจริญฟาร์มค่ะ
โอ้ได้ลูกมาแล้วสองตัวนะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
ท้องนี่จะเดือนละหอยก้อย
เจ็ดเดือนค่ะ
ท้องเจ็ดเดือนนะครับเนาะป๊าดเป็นข้วยหรือเป็นโอ่งแดงหอยก้อยนี่
องค์แดงค่ะ
โอ่งแดงไงนะครับเนาะโอ้ นี่ครับเบิ้งครับพี่น้องเอ้ยโอ่งแดงไงนะครับเนาะ เดี๋ยวผ้ายามมังรอบตัวชัดครับพี่น้องท้ายกลางแดดเลยครับวันนี้ครับ ของเงียบงามครับพี่น้องป๊าดสุดจัดประหลัดบอกได้หอยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับท้ายบักสมโอตัดเลยครับพี่น้องนี่ครับลูกตัวที่สามเนาะเป็นใจลูกเป็นได้หอยก้อยสองตัวครับ
จ้าหลูเงินแสนค่ะ
ใจลูกก็แสนเลยนะครับเนาะป๊าดลูกตัวแรกเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ค่ะ ตัวผู้ค่ะ
ตัวที่สองนี่ครับบัดนี้
ตัวผู้ค่ะ
โอ้ได้ลูกตัวผู้ก็สองตัวเลยครับ
จ้า
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเมียดิครับบัดนี้
น่าจะเป็นอยู่ค่ะ
ป๊าดเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะหอยก้อยบัดนี้บอกเพื่อนนะยังหอยก้อยดิ
ตาแต้ม
ตาแต้มบักใหญ่เลยครับเนาะ
แก้มจ้ำค่ะ
แก้มจำเนาะป๊าดเออ ยังนั่น
เปล่าใหญ่ๆเล็บโทนดีค่ะ
เผาใหญ่นะครับเนาะเอาเห็นนี่ครับใบผสมเหมือนนะครับนี่ครับ ผสมกับเจ้าดาวด้วยพี่น้องของยิงเจริญฟาร์มกับกล้วยละเอียดครับผสมครับนี่ครับ ท้องเจ็ดเดือนน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ท้องในเจ็ดเดือนเลยครับพี่น้องเนาะป๊าดมึงบอกเผาได้พี่น้อง บอกเผาหนาๆใหญ่เลยครับมึงแข้งขาครับ ปากหนาสายใหญ่แต่กินยาดีน้อยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
อันตอนนี้มันมีอย่างแน่กับหอยก้อยนี่
เพิ่นจากยางมางามจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นอ้วนมันท้องใหญ่แม่ค่ะ
โอ้ขาหนาเพื่ออย่างยางมางามนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอาจุงยางมึงยังหอยก้อยเข้ามานี่
เอาลูกมา
นี่ครับ จุงยางจุงยางนี่ครับเพิ่นอย่างยางมางามอยู่เลยครับขาหนานี่ครับ
เพิ่นจากท้องใหญ่แน่ล่ะค่ะไปบ่
มันทองไงนะครับเด้อขาหนาเพิ่นอย่างยางมางามนะพี่น้องแต่ว่าห้วยนี่ใจลูกดีเนาะหอยก้อยเนาะ
ยางใหญ่จักหน่อย ค่ะรับรับประกันตำนี้ทุกอย่างค่ะ
ใจ นอกนั้นรับประกันตามนี้ทุกอย่างรับประกันทองรับประกันความใหญ่
จ้า จ้า จ้า
แม่พี่น้องเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นยางบ่งามมาซื้อเพิ่นท้องใหญ่แล้วยางบ่งาม
โอ้เพิ่นอยากยางมางามยังน้อยนะครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดที่รับได้ก็เอาไปต่อยอดใจลูกดีนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับกล้วย เปิดไว้เท่าไหร่เนาะหอยก้อยมานี่
เปิดไปหกหมื่นหกพันค่ะ
เปิดไปหกหมื่นหกพันบาทสูงร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ แม่นค่ะ
ป๊าดพี่น้องเลยผมก็ว่ามันบรรลุนแล้วครับนี่ครับครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบหน่อยก้อยเนาะ เอาผู้ที่รับได้นะครับเด้อกล้วยเพิ่นอยากขาหนาเพิ่นอยากยางมางามยังไงเด้อพี่น้องแต่ว่าขาบ่ถกบ่ถอนนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่น
บ่ค่ะบ่ถกบ่ถอนค่ะรับประกันได้เลยค่ะ
แต่ว่าเพิ่นยางมาเนาะเอาจุงจุงเสียกข้างๆยางเพิ่นมึงยังไงหอยก้อยเฮาแต่เพิ่นนั่น
เพิ่นอยากอันนี้จักหน่อย
นี่ครับ
เอาลูกมา
จุงเสียกยางยางมึงน้อยในห้องก้อยเฮา
มาเร็ว
กล้วยเป็นเชียงเด้อพี่น้องบ่อยากยางกับกินอิ่มหลายครับนี่ครับ
กินอิ่ม
กินหญ้าดีนะครับกล้วยปากหนาสายไงเด้อพี่น้อง นี่ครับขาหนาเพิ่นอย่างงามงามยังไงครับพี่น้องแต่ว่ากล้วยบ่มีตำหนิเนาะหอยก้อยเนาะ
บ่มีตำหนิค่ะ
รับประกันท้องรับประกันตำหนิครับแต่ว่ากล้วยตัวนี้เพิ่นอยากยาง บ่งามมันเลยครับเนาะขาหนาเพิ่นอยาก อ้วนๆเนาะครับเนาะหอยก้อยเนาะ
อ้วนเกินค่ะ
เปิดไปหกหมื่นหกพันบาทเนาะหอยก้อยตัวนี้ครับ
แม่นค่ะ
สนจิตสนใจกล้วยแม่นี่ก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้องกล้วยกับอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
ส่วน ลำตัวนี่เป็นไงหอยก้อยบอกคุณฟังครับบัดนี้
ใหญ่ยาวดีค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
ใหญ่ยาวอ้วนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาถอยคลังจะน้องหอยก้อยเฮา กล้วยอ้วนครับกล้วยเพิ่นอ้วนอีเดียว พูดครับป๊อดเบิ่งเงินเนี่ยพี่น้องเอ้ยบังหอยก้อยมิดเลยครับกล้วย สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบหอยก้อยเนาะ ท้องได้เจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นกล้วยลูกคอกบ่หอยก้อยเป็นกล้วยแม่รักบ่
กล้วยลูกคอกค่ะ
เป็นกล้วยแม่รักแม่โคเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เลยอยากปล่อยออกเนาะครับเนาะใส่หนีท่อสอบ่หอยก้อย
แม่นค่ะ
โอ้หอยก้อยว่าจะขายไปใส่หนีท่อสอมานะครับตัวนี้ครับ เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับนี่ครับแต่ว่าเพิ่นมีตำหนิคือทายางเพิ่นบ่งามนะครับเด้อแต่ว่า
ขาหนายางบ่งามค่ะ
แต่ว่ากินหญ้าเก่งน้อยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
ลงน้ำลงสาได้บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ
จ้า บ่มีปัญหาค่ะ
ใจลูกก็ดี
ค่ะ
ครับผู้ใดกำลังมองหาควายนะครับเด้อควายทองนะครับ นี่แหละครับ กินหญ้าเก่งเด้อพี่น้องเอา ไปเบิ่งควายผูรอบนครับบัดนี้ ครับบัดนี้มาเบิ่ง ควายผูรอเด่นบ่ห้อยก้อย
แม่ค่ะผู้รอหน่อยค่ะ
อายุจักเดือนเหรอครับตัวนี้ครับ
แปดเดือนค่ะ
อายุแปดเดือนครับส่วนสูงกระลำได้ห้อยก้อยนี่
สูงร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สูงร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
อายุแปดเดือน
ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง เบิ้งถ่ายครับพี่น้อง โอ้ ถ่ายบักสมโอตัดได้หน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ทำเราบักหน้ามันหน่อยๆนะครับพี่น้องครับป๊าดเบิ้งเงาหางพี่น้องเงาหางใหญ่ใหญ่ดีครับพี่น้องตัวนี้ก้อยตัวนี้ครับ เบิ้งหน้าเขาครับบัดนี้ ที่เด็ดเป็นเอียงหอยก้อยตัวนี้
ตาแต้ม
ตาแต้มกระบาลเขาไงเนาะ
หน้ากว้างค่ะหน้ากว้างเขากับบานใหญ่
นะ หน้าเขากระบาลไงเขาไงครับเบิ้งแข้งขาครับพี่น้องป๊าดแข้งขาพุ่งบามัน บักไงเลยครับพี่น้องแข้งขาก้อยตัวนี้ครับอายุยักเดือนกับแปดเดือน
แปดเดือนค่ะ
ลูกตัวนี้ครับ
ลูกบิ๊กอุบลค่ะ
ลูกบิ๊กอุบลนะครับนี่ครับใบเพิ่นนะครับลูกบิ๊กอุบลครับนี่ครับเจ้าบิ๊กอุบล พี่น้องนี่ครับ เป็นข้วยผูรอน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะก็ผู้รอค่ะ
เปิดไว้ราคาได้หอยก้อยตัวนี้ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันค่ะ
เปิดไปสองหมื่นเก้าพัน
จ้า
แม่ต่อรองไหนบ่หอยก้อยนี่
ร่วมทรงเหรอค่ะ
โอ้ราคานี่ร่วมส่งนะครับเนาะ
จ้า
อายุแปดเดือนครับพี่น้องข้วยผูรอหอยก้อยครับตัวนี้ สุดจัดประหลัดบอกตัวหนึ่งครับเนาะสายประกวดเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับมันเกิดจากแม่สูงไรไม่ได้หอยก้อย
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเนาะโอ้ยตัวนี้งามนะครับตัวนี้ครับกล้วยผูรอครับ
ค่ะ
ผู้ใดกำลังมองหากล้วยผูรอนะครับเด้อตัวนี้ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้เอาจัดถามงามหน่อยก็ห้อง ถอยขลังยังไงลูกเข้า นี่แหละครับป้าดเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งครับ งามครับงามตัวนี้ครับเขาข้อดีน้องหอยก้อยเนาะนี่ครับ
แม่นค่ะ
ข้อใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับข้อใหญ่ ขวนหาบเงินหาบทองดีครับพี่น้องขวนดีครับ เขาข้อใหญ่กุกเงาเขาใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับกระดานเขาใหญ่ครับมึงครับมึงแข้งขาครับพี่น้องถุงเท้าสี่ขากับไรสี่ขาเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่สนจิตสนใจอยากได้คุย ผูรอตัวนี้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับเราอย่าไปคุ้มฝูงน้อยก่อยเนาะ ติดต่อที่เบอร์โทรเลยนะครับเด้อศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้อง กล้วยผูรอครับตัวนี้ครับสายประกวดครับ เป็นนิสัยดีน้อยก่อยเนาะ
นิสัยดีเชื่องค่ะ
โอ้เหมาะกับพวกไปเห็นนั่นกับห้อยก้อยนี่
เอาไปประจำเฮ็ดพอพันธุ์พอบอกค่ะประจำคอกค่ะ
เอาไปเห็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเนาะนี่ครับของเงียบงามครับห้อยก้อยมาเปิดแบงราคาถูกๆครับสองหมื่นเก้าพันบาทห้อยก้อยบ่ฟังบ่ผิด
แม่นค่ะว่าผิดค่ะ
ไม่
ร่วมทรงเลยค่ะสองหมื่นเก้าพันค่ะ
ร่วมทรงเลยครับตัวนี้ครับเบิ่งครับหน้าเขางามงามพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังครับครับ เบิ่งกระดานเขาเลยพี่น้อง กระดานเขาใหญ่หน้าผากว้างครับตัวนี้ครับตานี่แต้มแก้มจ้ำนะครับน้องห้อยก้อยเนาะ
รูปหล่อค่ะตัวนี้
รูปล้อตัวนี้นะครับห้อยก้อยว่าครับ เอาขอพูดขอพูดเอฟซีนะห้อยก้อย
ค่ะ ค่ะขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ทางศิลภูมินะคะที่มาปิดไปให้สองโคมค่ะ
อยากเขามาชมคุ้ยอยากมาชมใส่หอยก้อยนี่
เอ่อมาบ้านน้องบอลตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่สอตะนุ่นทองฟาร์มค่ะ
เอาขอพูดขอพูดกันได้ครับบัดนี้ผู้ที่เขามาติดตาม
ค่ะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube กอล์ฟควายงามค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เขาออกมาทายกลางทงหน้าห่อนๆแน่นอนครับหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเอาสวัสดีครับหอยก้อยบัดนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ